เรื่องการมาของกันเร่งมาหน่อย แต่เสียงดีครับ
ดี
ส่งงานยูโรโฟนะครับ2005 DDI นะครับโบธรรมดาอันนี้รถหัวฉีดเดิมครับมีเทอร์โบ บูท30ข้างใน เบิ้ลได้บ้าคันเร่งอะตอนแรกอะ
ของเดิมมันไม่ได้
<laughs>
คนละเรื่องไม่ตอนนี้
เสียง
แค่ติดเครื่องกันรู้แล้ว
เสียงได้เรื่องอยู่นะ ได้มีน้ำมีนวลบ้าง เสียง
ตอนแรกขับโอ้มันรถเหมือนเดิมๆไม่
เดิมด้วย เบิ้ลได้แต่ไม่กระเด้าเหรอ งงว่ะ
จริงพี่จริงจริง
อ้าว
ถ้าเป็นแบบนี้นะของเดิมแบบ เอาแล้ว เนี่ยเจอทางไงพี่ต้องเท้านิ่งสุดๆอะถึงจะ
ให้ลองนะครับ กล้าท้าให้ลอง
ดี ดีได้เลยพี่ ผมลองที่อาการแล้วกัน
เอาเลย เต็มที่ ลองขับลากรอบดูกัน
ถ้าของเดิมเจอแบบนี้นะพี่เอาแล้วฮืดแล้ว
เนี่ยคันเร่งไวๆเบิ้ลได้ด้วยนะครับแต่ไม่กระเด้ามีจริงครับรับประกันเลย
จริงพี่จริง ถ้าปกติตอนนี้เอาแล้วพี่ ฮืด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 
แล้วเบิ้ลเนี่ยเบิ้ลคาเกียร์ได้เลยพี่ คาเกียร์เบิ้ลได้
จริงพี่ของเดิมเหยียบไปไม่มีเสียง
พี่ลองดูเสียงกัน พี่ลองเบิ้ลได้เลย
ลั่นไม่ลั่นลั่น
แจก
ไวของเดิมเลยพี่ ไวกว่าไวกว่า
ไวไหมคันเร่ง
ไวกว่า ไวแต่ไม่เด้าพี่ผมก็งงเหมือนกัน งงไปอื่นไวจริงแต่เด้าแถมมาด้วย
มีจริงครับบอกแล้ว
ไปอื่นพี่ขอไวๆนะ ได้ครับเนียนแน่นอน โอ้เนียนเนียนแต่
นี่ซอฟต์แวร์เดิมเลยนะผมไม่ได้แปลงนะ
ได้ไม่ได้ชักปลาเกียบอ่ะไม่ได้ชัก
เป็น DDI ไม่ครับเอ้าผมยังไม่ได้มุดรถพี่เลย
ผมก็มานั่งมองอยู่นะ
ผมยังไม่ได้แตะต้องอะไรรถพี่สักนิดเลยนะ ผมจูนในโปรแกรมเอาอย่างเดียวเลยครับในไฟล์อย่างเดียวเลย
ไปอื่นผมหลอนเลยต้องถอดนู่นถอดนี่ถอดอะไรวะ
ผมกล้าให้ลองด้วยว่าไม่เด้าเพราะผมไม่ได้จูนรถพี่คันแรก
ใช่
รถพี่น่าจะเป็นคันที่ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
โอ้โหเป็นพันแล้วพี่
แล้วอาการ ตัว DDI นี่ ผมบอกเลยว่ายาก ถ้าคนทำไม่เป็นนะ
มัน
อาการเยอะ
จูนมามันเหมือนเดิมๆอะพี่รถผมอะตอนนั้น
พี่เติมปุ๊บปุ๊บเลยไม่หรอก
ไอ้ของเดิมพี่จุ่มไปต้องรอพักวิหนึ่งอะพี่ถึงจะมา โอ้ยถ้าลากอย่างนี้ไม่ได้พี่ของเดิมเอาแล้ว
แต่พี่ลากได้รอบยาวๆเลย แห้งพี่ลองอาการอื่นเลยไอ้เรื่องแห้งนะผมทำให้ได้แป๊บเดียวเสร็จ ไม่ต้องห่วง ง่ายแต่เรื่องทำให้มีควันไม่มีควันนะ
ก็แต่เอาแบบนี้ได้พี่ควันแบบไม่เยอะเลยนะผมไม่ชอบควัน
อีกหน่อยได้ไหมผมอยากจูนให้
ได้พี่ได้ได้
ผมอยากให้มันแรงกว่านี้
ได้ได้ได้
แต่เนี้ยต่อเกียร์ต่ออะไรเห็นไหมต่อครบรถ
ปกติพี่
ไม่มีห้อยไม่มีดอก
ของเดิมต้องรอหน่อยช่วงรอเนี่ยโอ้โหควันทั้งหลังเลยแบบด่าพ่อเลยคนอื่น อันนี้กลับรถที่ไหนพี่
แล้วนี่อะไร
ตอนนี้อ่ะพี่
เอานั่งตรงมาเลยพี่ เดี๋ยวพี่แตะข้างทางนี่หน่อย เรื่องการมีการแห้งไหมเนี่ย แต่เสียงดีนะ
ดีพี่ดีกว่าเดิมเยอะ
แต่
แม่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ขนาดนี้เลย
ออกไม่มีพี่
เข้าข้างรถ หัวฉีดเดิมยูโรโฟเนาะ
เดิมเลยพี่
เล็ก
เล็ก
ถ้ามันมีควันมันจะมีเนื้อกว่านี้ แต่ผมเอาควันให้หน่อย มันน้อยไป
แป๊บเดียวเหรอครับ
ไม่นานนะ มันมาไกลพี่ต้องแรงกว่านี้ไม่ได้อายเขาวิ่งเงี้ย แต่มันก็แรงไหมผมว่ามันแรงก็เดิมเยอะแหละเอาจริงๆอ่ะ
คนละเรื่องอะพี่ของเดิมมัน
แต่มันยังไม่ได้จะดั่งใจผมไง
อ๋อ
ผมไม่ชอบส่งรถส่งพี่ แต่พี่ไม่ชอบฟันผมก็เดี๋ยวจูนให้ขออีกหน่อยนะ
ได้ได้
แล้วกันมันจะได้แบบเป็นเนื้อกว่านี้รถ
เอาเยอะกว่านี้ก็ได้พี่ควันไม่เป็นไรแต่เอาแต่ท่วมๆเลยไม่เอาพี่
ไม่ท่วมไม่ท่วมผมจูนรถไม่ท่วมขับใช้งานพี่ได้สังเกตไหมล่ะยังไม่ออกเลยนะพี่ขับใช้งานรถ
ไม่ออกพี่ควันนะ นี่ใจกระเร่งก็ไม่มีพี่นอกจากปลดจริงๆอ่ะ
ใช่ แล้วไม่รอนะรถ
ไม่รอ
เดิมปึ๊ดปึ๊ดมานะ
อย่างงี้ได้ขับสบายใจใช้งาน ต้องมากลัวทางไม่ดีโหเด้า ใช่ อันนี้ขับเหมือน รถเดิมอะพี่คันเร่งเนียนเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ แรงได้ไงไม่รู้
ถ้าว่าคันเร่งไม่ไวนี่ก็ไม่ใช่แล้วนะ
โอ้โห
ผมว่าไวนะ
คนละเรื่องเลย
แบบทางคอนกรีตอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวถ้านั่นผมว่าเขย่าเลยนะ
ขับไม่ได้พี่
ทางคอนกรีตนะ
ต้องเกียร์สูงๆแล้วพี่ขับได้ หนึ่งสองไม่ได้ทางนี้ต้องสี่ห้าโอ้โห
ปราบเซียนเลยเนี่ย ของปราบเซียน
โหนี่ผม ไม่ได้เก่งเลยเนี่ยปกติ แต่รถแม่งนิ่ง
947สักชุดอะแจ่มแล้ว อะไรไม่ต้องเค้นเยอะไงคือ ให้เรายกหัวฉีดเยอะ
น่าจะ947เลยพี่
เข้าห้างเมื่อไปถ้าพี่ไม่คิดจะขยับระบบน้ำมันไม่อยากขยับบูทอ่ะ บูทระดับนี้มันไม่จำเป็นต้อง30 35นะพี่ไม่จำเป็นต้องหัวฉีดระดับนั้นเลย
ตอนแรกนึกว่ามันไม่ได้เป็นที่ปลายจูนไงผมก็เลยจะขยับอย่างอื่น บอกเฮ้ยคิดอีกทีไม่ไปหาช่างก่อนดีกว่าเดี๋ยวเสียเงินหลายรอบ เดี๋ยวเรา ไม่ผมไม่ได้รู้เรื่องรถไงก็เลยมาปรึกษาช่างก่อน
โอ้
ก็เลยให้ช่างดูก่อนมันเป็นที่อะไร